สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณยายพามาทำอะไรคะ
วันนี้ ลงมาดูทุ่งนาหว่านข้าวว่ามันงอกหรือไม่งอก ก็มันงอกเสมอดี
อ๋อ แล้วนี่เป็นอะไรคะยายนี่ยายปลูกไว้เหรอ
อันนี้สับปะรดค่ะหวานสับปะรดหวาน
โอ้จริงนะสับปะรดหวาน
จ้าแต่ลูกมันไม่ค่อยสวยหรอกเพราะ
เออเออมันก็กินได้นะ
ว่าดินมัน
เห็นไหม
อะไร
สองคนยายหลานเนี่ย
หนูมันกินนะเนี่ยเอาไหมจ๊ะ
ได้มันยังกินได้อยู่ยายหอมอยู่
วัวกับปีกไก่หน่วยหลายหลาย
อันนี้ด้วยนี่เนาะ
เออยังอ่อนอยู่
นี่
แต่ตัวเองไม่ได้กินหรอกปีกไก่ เอาไปหมด
<laughs> เอาโอ้นี่ไงยาย โอ้ลูกเต็มเลย เออตอนที่เราปลูกมันไม่ค่อยเห็นมีอย่างนี้ว่ะ
มีทุกปี
เอาปลีมันมาปลูกมาอะไรอีกนะยายนี่กินแล้วก็เอาลงไปปลูกอีกนะเนี่ย
เพราะแต่มัน
โอ้เยอะมากเลย
ปีนี้มันแรงเกินมันไม่ค่อยสวยปีที่แล้วมันสวย
โอ้ยสับปะรดท่านผู้ชม ดูสับปะรด
ปีที่แล้วนะมันออกลูก หมด
หมดต้นเลยใช่ไหม
ลูกใหญ่ๆด้วยในปีนี้มันแรงเนี่ยมันลูก
โอ้ โอ้นี่สับปะรด อีฉันจำได้ว่าอีฉันปลูก
ออกหมดเลย
ไม่เคยเห็นมันในเนี่ยโอ้โหเต็มเลยท่านผู้ชม
เยอะมากเลย